อีกอก็ เอาแมวมันน้องเอาแมว แมวมันตายทุกอย่างเจ้ากันพลอยโคตรเยอะเลยเออดีดีดีถ้าได้ตายตายแตก เอาแมวแตกอุ้ยไม่แตกว่ะแมวแม่งโคตรถึก เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมปั๊บเข้าปุ๊บเติมปุ๊บปั๊บเข้าปั๊บปุ๊บเติมปุ๊บปุ๊บเข้าปุ๊บปั๊บผมแนะนำเป็นนี่เลย CoinKub ถึงชื่อจะมีคอยแต่ไม่ต้องคอยนะครับเติมถูกเติมไวบริการดีเสริมดวงได้ทันทีแนะนำเลยครับผม CoinKub คำเตือนการเติมเงินที่ CoinKub ไม่มีความเสี่ยงผู้เติมเงินโปรดยิ้มและรอรับ point นะครับรอรับได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ channel นักลาดไลน์นะครับผมและวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนไปลง RTA ลง arena ก็คือพูดง่ายๆว่า หลังจากที่ผมได้ปั้นแวนมาก็รู้สึกว่าอยากจะเอาไปซ่าแต่ไม่มีความรู้เรื่อง RTA เลยนะครับผมก็ไปแบบไม่ศึกษาไม่สนใจเหี้ยอะไรทั้งสิ้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวละครไปลองครับผมหา rune นิดๆหน่อยๆมาเสริมทีมเรียกว่า full ไม้คงจะไม่ได้ full แต่ว่าไปลองผิดลองถูกกันครับเดี๋ยวจะเก็บ Highlight มาแล้วกันนะครับผมจากการ live stream ไปดูกันครับว่าจะสนุกขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม ใส่ไว้ก่อนเป็นตัวเรียก เฮ้ยข้างล่างมันไม่มี Attack เพียวเหรอวะ ผมอยากได้ Attack มากกว่านะจริง rate เต็มสองมันจะดัน cri rate ไปอีกสิบสองผมว่าแค่นี้แวมก็น่าจะตันแล้วนะ rate อะเดี๋ยวเราหา rate ลงก่อนแล้วกันจะได้รู้ว่าเราขาดเท่าไหร่เฮ้ยล่างขวาไม่มี Attack หรอนี่ดูมาไม่มีเลยนะเฮ้ยออฟในมันไม่มี Attack หรอ rate ตันแล้วต้องเป็น cri dam ถ้าไม่มี rate เราตันอยู่แล้วเราหา cri dam แรงๆสักอันหนึ่งแล้วกันนี่ไง rate dam ไม่ต้องตีเพิ่มด้วยอันเนี้ย dam แล้วได้ เอช พี ถึกขึ้นอีก ไปล้นและหกสิบสามเพราะว่า skill มันติดเอ่อ cri rate มาให้สามสิบอยู่แล้วมี skill ไปมันก็ตันอยู่แล้วล่ะต้องไปดัน dam กับ Attack รวมอันเนี้ยใช้ได้ใช่ไหม Attack ใช้ได้หลบหลีกไม่ค่อยได้ใช้ rate ล้นใช้ได้แค่ Attack กับ dam แต่นี้ Attack ใช้ได้ Attack ใช้ได้แต่เราไม่มี dam ไงแม่นใช้ได้ def ใช้ได้โอ้ย cri damage มาอีกสองข้างบนยี่สิบเจ็ด rate ร้อยอุ้ยอันนี้น่าสนกว่าว่ะ Preset บันทึก preset ห้าเลย ขออนุญาตแบบตึงตึง rate หกสิบบวก skill อีกสามสิบ dam ร้อยหกสามที่แน่นอน attack ไป สี่พันหนึ่งร้อย แต่ว่าผมจะฟาร์มไอ้นี่ผมฟาร์มปลุกพลังต่อไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้แม่งผมไม่มีรอบให้ลงห่อแล้ววะดิ แล้วก็เติมมาอีกบาน เพราะฉะนั้นก็รับมั่งเลยโอเคผมปั้นตัวนี้น่าจะเสร็จแล้วหนึ่งตัวแต่ยังไม่ full หรอกแต่ว่าแบบระดับหนึ่งแดกเข้าไปลูก ตึมพันห้า อันนี้เป็นตีใกล้ base slash เข้าไปตีใกล้แล้วก็ปลดเสริมพลังหนึ่งอันลด damage ที่ได้รับเจ็ดร้อยกว่าไปอีกหนึ่งตัวกินเข้าไปลูก ultimate ยิงสามครั้งแต่ละฮิตมีโอกาสปลดเอฟเฟกต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมสองร้อยห้าสิบโอกาสเป็นเจ็ดสิบห้าแม่นเอฟเฟกต์เราอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยโอ้โหผมว่าปลดร้อยอยู่แล้วแหละชิวๆ อัพแดกเข้าไป โอเค crit rate เพิ่มและเมื่อปลดเอฟเฟกต์สำเร็จ damage สองเจ็ดห้าเรียกได้ว่าตึงๆแดกเข้าไป โจมตีกายภาพ แดกเข้าไป แล้วก็ปลด เม็ดตาย แดกเข้าไปโอ้ขาดกายภาพสองเม็ดหาเอาในดวลเดือด แปดหมื่นสี่ เองโหวะมันมันไม่ตึงเลยอะแค่เห็นชื่อมันก็บอกว่าไม่ต้านไม่ต้านคนนี้ตึง อุ้ยแบนแฝงก็ขออนุญาตตัดคิวมันเลยละกัน แวนเฮลซิง อุ๊ยกินน้ำไปสละล่มมืด นี่ อ้าวอีนี่มัว ฮ่าฮ่าฮ่าเอ็งโดนหลอกแล้วไอ้กวง เฮ้ยตัวนี้มันชุบได้ปะ เอ้ย แวนแวนกูไปไหนแล้ววะแวนอะแวนกูแตกแล้วอ่ะเฮ้ยน้องแวนพี่แตกแล้วอ่ะน้องโอ้พี่แตกแล้วน้องโอ้เกินตึงไปปะ เอาแล้วแวนพี่ไปไหนแล้วอ่ะน้องตายแล้วอ่ะแล้วอีนูกามีนี่แม่งเฮียเนี่ยเหลาหลังกูอยู่นั่นแหละซัด โอเคแตก <laughs> คนมัวอีนูมือห้าหมื่นเนี่ยนะมึงกัดกูจนแตกเลยหรอบ้าไปแล้วเอ้ยแล้วแวนเฮลซิงกูไม่ทำ damage หน่อยเหรอวะอุตส่าห์ปั้น แบนไปก่อน เร็วน้องเวลามีน้อยรีบคิดดี เออ กว่าจะเล่น เจอพี่สั่งลุยสองตัวนี้ไปก่อน นี่ไปก่อนทีมผมไม่มีแทงอะดิ มึงเลือกเลยน้องไอ้นี่มีบท buff ว่ะ มันฉกผมไม่ตายหรอกเว้ยผมตึงหรือเปล่าวะ อู้บท buff มึงออกแล้วกันเอามันเอาแวนผมออกบันไลน่องไม่เป็นไรเรายังมีอีฟิกสายพ่นไฟปุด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 โดนล้วงแต่ไม่แตกอะเข้าใจปะ เอาไอ้นี่ก่อนเอาแมวเอาแมวก่อนเอาแมวก่อน แมวแมวแมว อีกอก็ เอาแมวมันน้องเอาแมว แมวมันตายทุกอย่างเจ้ามันเอาเดียวแมวหนีแล้ว เอาแมวน้องมัน โอ้เด้งเลยเลือดพี่เด้งเลยเกาะหน่อยดีน้องเกาะพี่เออดี นวดมันนวดพีมัน มั่วนะมั่วหนึ่งมั่วสองนะ มั่วสามนะช็อตนี้ กดก่อนพี่หน่อยสวย เอาพีทมันเร็วๆเลยอีฟิกกูแม่งพ่นอยู่เบาๆอยู่นั่นแหละเอาอีนี่อีนี่ damage อีนี่ damage ไฟ อุ้ยผมแตก หาย โอ้ยไม่มีใคร control เลยแย่แล้ว โอ้ยผมแพ้วะ อืมอุตส่าห์ฆ่าแมวมันได้และชนะทาง เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู เอาแล้วมึงกำลังทำให้พี่เขาโกรธ จิ้ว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 แต่เขามาตะอยู่ แพ้แล้วไอ้เหี้ย เจริญไซโยนาระ goodbye my friend <laughs> เร็วเลยครับเร็วเลยขอแบบตึงๆไวๆ แวนตัวตึงพระนครกูไม่เห็นจะแบกโคตรล่องจ้องเลยมั่วชิบหาย การูด้าน้ำหรอ เจอพี่ก่อนตัวยืนกับตัว damage อีฟิกน้ำนี่ออกมาล่อให้เขาแบนแต่เขาไม่แบนก็อาจจะเหงาเหงา จินกู damage พอปะวะ จินเราจะ damage พอไหมทุกคน มาเด้ นี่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 แมวอยู่นี่ เอาแมวเอาแมว เกาะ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  มึงไม่ตายกูไม่ตายมึงก็ตายแค่นั้นแหละน้อง เกาะเกาะเกาะ แค่นั้นแหละน้อง เมื่อกี้กดเกาะน้อยไปรอบนี้กดเกาะแบบขยี้ เอานกแก้วไม่ว่าสิบเหรอกูแบนไปแล้วกูไม่โสดหรอก เอาเหรอ นกแก้วแม่งไม่ว่าสิบเองเหรอใครไม่รู้ล่ะ อุ๊ย แย่ละ มันเอาพี่ใหญ่เราไปแล้วว่ะ ชิบหายแล้วงานแล้วว่ะพวกเรา อ้าวน้องงี้ก็มั่วพี่ก็มั่วน้องก็มั่ว รวมกันช่วยกันมั่ว <laughs> มาเลยจัดให้ ไอ้แมว ไป โดนลบก่อนเลย ไป ฮิวพี่ ดีน้องหักดาบมัน สวยไปก่อนละ หักดาบมัน action point โคตรเยอะเลยเออดีดีดีใส่ตายใส่แตก เอาแมวแตกอุ้ยไม่แตกว่ะแมวแม่งโคตรถึก แหวนน้ำทำเหี้ยอะไรหน่อย โอ้โห แมวแม่งไม่ยอมแตกเว้ยยี่นี่มันกดเกาะไม่หยุดเลย มาก่อนเลยโลกกูตามมาเซตเดิมเซตเดิมก่อนเลยสามัญประจำโกด เอ้ย มาสดว่ะมันบอก เฮ้ย เออมั่วดีน้อง ใส่ไป ใส่มันไป เออ มันไม่มีนกน้ำน้อง ขอญาตพิกกินมาก่อนตัวนี้พี่ผมว่าในอารีนาแม่งมันดี โอ้ยนกแก้วไฟว่ะเอ้ยคนนี้เขาปั้นตัวแปลกดีว่ะผมไม่รู้จักเลยอะ อุ้ยรีเวนมันมันทะลุไอ้นี่เป้ามันทะลุไอ้นี่เราเป้า ไม่ทะลุละถ้าตรงนั้นอะ โอ้ยโดนโดนกูโดนแข่งกูโดนแข่งก่อนเพื่อนโอ้โหกูก่อนเราไม่ทันนะสิ้น โอ้ ได้อยู่เพื่อนถึงจะมั่วนัวแต่ก็นัวไปก่อนนัวไปก่อนเอ้ยเยี่ยมาตะเยี่ยมาตะ อุ้ยทำไมมันแข่งเงี้ยอะไรแบบไม่หยุดเลยวะเนี่ยกดกอมา สวยครับพี่ชาย เออนี่นี่มันอมตะที่เป็นสีทองเงี้ยจำไว้หามาตะหมดก็ตัดเลย ตัดเลยกดเกาะมา เอ้ยกดเกาะเออซัดเลย ซัดเลยช็อตแบบนี้ก็คือซัดเลย ซัดเลยฮิวมาก่อนฮิวมาจะปั๊บปั๊บปั๊บกดเกาะซ้ำอีกที ฮิวแล้วอย่างเงี้ยรอมันกดออกอย่างเดียวแล้วล่ะกดเกาะก่อนเลยก่อนมึงอันตี ซัดเลย ไอ้นี่ไม่ยอมออกใจมันแข็ง ใจมันแข็งเฮ้ยกดเกาะซ้ำอีกทีนึงกลัวมึงอันตีโอ้ยเหี้ยแม่งซีซีโคตรหนาเลยว่ะเปลี่ยนเป็นกระทะน้ำแข็งดีกว่าป่ะว่าพวกเราอันนี้อันนี้เนี่ยคือมาตะเขาใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมต้องสังเกตคือแบบนี้ถูกต้องปะถูกต้องปะกดโล่พี่หน่อยน้อง thank you ยิงเพื่อนกูยิง ไม่ต้องคิดเรื่องแบนกูมีรูนแค่นี้กูก็ใส่เท่านี้ถ้ากูหยิบตัวอื่นมาคือกูเจ๊ง
เจอกันไปก่อนละ
โอ้ยไม่ทันไม่ทัน มั่วน้องพี่ก็มั่วเป็นพี่ก็กดมั่วเหมือนกับน้องนี่ล่ะ แต่พี่จะตายแล้วน้อง มาเลยกดทุกปุ่มมาน้อง แล้วอย่าบอกว่ากูไม่กดปุ่มไหนเพราะกูกูขยี้ เป็นไงฟังจากเสียงดูอินปะเอ้าไอ้เหี้ยนี่มันกลับมาได้ไงไอ้แมวเหมียวนรกเนี่ยกูฆ่าไปแล้วไม่ใช่หรอ เอ้ยแมวเหมียวนี่มันมาได้ไงวะ ยังมีอะไรที่กูยังไม่รู้อีกเยอะเลยอ๋อไอ้เหมียวไอ้เหมียวสักเอ้ยเหมียวสวัสดิ์นี่มันมาได้ไงวะ หลบไป เอ้ยเหมียวมันมาได้ไงอ่ะผมฆ่าไปแล้วไม่ใช่อ๋อ อาร์คเหรออาร์คชุบเหรอ อาร์คมันชุบเหรอ มันไวดูไม่ทันเลยน้อง เลือกไฟแม่ง เดี๋ยวกูเผาอีเมลหมัดลมแม่งให้จบจบสิ้นสิ้นนะ แบนเลยน้องตามสบายแต่พี่จะแบนตัวนี้ของน้องไอ้นี่มันชุบได้นี่หว่า กูกดมั่วเลยละกัน เฮ้ยต้องการูด้าก่อนปะรอบเนี้ย มั่วไปกัน เฮ้ยเร็วเร็วเร็วการูด้าน้ำก่อนไปใจนั่นกูกดทุกกลุ่มแล้วเพื่อน เออมึงก็มั่ววัวมั่วเราต่างคนต่างมั่ว หักดาบมันเพื่อน กดทุกปุ่มเลยละกัน เรียกได้ว่าโปรขย้ำมือขยี้ เอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้ตระหนักรู้แล้วว่านะครับผมเราควรจะมีแท้งนะครับเป็นอัศวินที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูโดยที่จะพุ่งเข้าไปหาตัวที่ใกล้ที่สุดและเวลาเพื่อนโดนโจมตีเนี่ยจะพยายามยั่วยุฟื้นฟูเอฟพีหรือใช้อะไรแบบโลมันไม่ครบอ่ะเออเหมือนผมไม่มีแท้งแล้วผมก็ไม่ได้เอานกการูด้าลงด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นผมลองเอานกการูด้าไปลงดูเออมันจะเป็นตัวที่วิ่งเข้าไปเหมือนไปชน damage ให้แทนอ่าออเบียกับตัว damage หลังเราจะยืนได้นานกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอปั้นตัวละครตัวนี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ